ทีนี้เราจะจับรางวัลครึ่งไหม
เราจะจับรางวัลพิเศษก่อนนะคะอ่ะยืนท้าอยู่นี่นะ
เอาไปยืนหาก่อน
เราจะพักช่วงแป๊บนึงนะคะ เราจะจับรางวัลพิเศษให้ก่อนนะคะ
จะจับยังไง
อ๋ออยากได้จะใส่ไม่ได้
พิเศษก็คือ ไม่ แยกต่างหาก
จะเอาเสื้อ
ครอบครัวละหนึ่ง
จะเอาเสื้อเลือกผมก่อน
บอใส่ใส่บริเสื้อมาบอก
ก็มีลูกอยู่มั้ง
เอานี่เนาะ เอานี่เนาะ เอานี่
รางวัลใหญ่
เอานี่
โอโม ครอบครัวไหนจะได้ไปซักผ้านะคะ เลดี้ออก เอาเอาเปลี่ยนเปลี่ยน ไปไหนไปไหน เก็บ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 
เมสลาดมาสัก
อ๋อฉันเอง
เอาอะไรมันเป็นรางวัล
เก็บเก็บเก็บ
รางวัลพิเศษแม่อยากได้อ่ะ
แม่อยากได้ซึ
มาเอ๊ะเอ๊ะ
เอค่ะเอ
มาเอ๊ะเอ๊ะมา ซักกระเดิมพาน่ะ
ซักไปเด้อพาเนี่ยอย่าให้เจ๊ไม่ใหญ่ซักไหล
ซักกระเดิมพาน่ะ
รางวัลพิเศษต่อไปเป็นเสื้อนะคะ สลับกันนะคะ แม่ต่อย เอาเสื้อไปไว้ให้หลาน
จะใส่ได้ไหมเนี่ย
ใส่
เอาของหลาน
เอาใส่ไปให้หลาน
ฟิวมีเพื่อนแล้ว
จะไปลดหุ่นใส่เอาค่ะ
เสื้อต่อนะ
รางวัลต่อไปนะคะ เสื้อค่ะ
โฟนเป็นโฟน
ไม่อยู่ ไม่อยู่นะคะไม่อยู่ พี่โบ
เอาไหมเนี่ย เอาไหมเนี่ย เอาสลัดเนี่ยฮะ
อันนี้ก็ต้องลดหุ่นใส่เหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวหาก่อนนะว่ามีเบอร์เล็กไหม
XS
ต้องได้ลดหุ่นใส่
ค่ะนั่งนั่งไปนั่ง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เออ
ไปเป็น สลับเป็นโอโม่อีกนะคะ ครอบครัวไหนจะได้นะคะ น้องฝัน โอ้ย แสดงว่า ได้แต่ผู้มาสักผ้าดินี่
เป็นแม่บ้านไปเลยนะลูกนะ
เอ
พอแล้วก่อนเอารางวัลเลยนฤมลเอารางวัลเนี่ย
มันใหญ่ไปแล้วเอาเล็กมาทีเนี้ย
เอาเล็กนี้ก่อนเอาเล็กนี้ก่อน
ออกทางนั้นมาได้
ข้างหลังไม่ได้เหรอ
ใจเย็นๆเด้อบักหลาเอ้ยซักผ้ามาเป็นดอก
แม่ลุงมาค่ะแฟบน้อยมาแฟบน้อย
แล้วแต่ดวง
แล้วก็พักเราจะอันนี้ต่อ ยัง
ยัง
แล้วจับรางวัลต่อไปเลยมันเยอะอยู่ จับรางวัลใหญ่รางวัลใหญ่มันจับ ไม่ใช่
เอาจากรางวัลเลย
จับรางวัลต่อให้ฟิว
พักก่อน
จับรางวัล
ต่อไปค่ะมา บ๊กปุ๋ยบ๊กปุ๋ย มือมันมาอีนัทเป่าเลยไหม ท่องคาถาเลย อีนัทท่องคาถาเลย ท่องคาถาเบอร์35เลขที่ออก แกะมาได้ เอา คือได้ของผัว เอา โอ้ยสูเดี๋ยว ขออนุญาต นั่ง อัน ขออนุญาตนะคะ ชมรมคนรักผัวค่ะ ได้แต่ของผัวเนาะ กาลอยก็ได้ของมึงอันนี้ก็ได้ของแอนนะคะ
คนใส่บักหลายเสื้อเนาะ
ไปนำคนหลายนี่วะ คนรักครอบครัวค่ะของแม่ทอง
เบาเบา มันอยากว่าเลย
โอ้ย ก็ออกจากหัวได้เนี่ย
อย่างเบาเบาเบา
เอาพี่แม่ไปอีกสองมาดูสู
ออกจากครอบครัว
เอาสิเอายอกย้อนให้เมียผู้ใหญ่ฟังไหม
เมื่อยแล้วล่ะ
ได้ของนั้นน่ะ
พิธีกรเมื่อยแล้วนะ เอา แม่พี่16
เบาเบาเบา เบา
ก่อนสิว่าเอานะว่าแม่นอย่างเด็มาเป็นคนซื้อคนเดียว อันพิธีกรก็เมื่อยแล้วล่ะ
ของย้ายเลยเนาะ
เลขที่ออก34ของฉันเองค่ะ
บ่ได้บ่ได้ หลายเทื่อแล้วที่รัก เอาเลย
วันนี้มันนอนแต่ที่นอนแตกไปแล้วเอง
มันไม่ได้เปลืองไฟนะแอร์นี่
โอ้เปลืองไฟยังไงเปิดแอร์อยู่คนๆอยู่อะ
โอ้ยเมื่อย
ให้ค่าไฟพอดีไหม
โอเคค่ะ
แถมถุงพร้อมสิ่งอย่างไม่อยากได้
ถุงกระใส่อันเสื้อผ้าหมาบ้านตัว อุ้ยบ่เอาเขาใครเป็นคนซื้อ ของเมย์
รางวัลอย่าพอ
เออฉันได้ของเธอน่ะ โอ้ย เมื่อยแล้วล่ะกี่บอกแล้วบอก เลขที่ออก เอา ก็ยังว่าอันเก่าอยู่
จับออกไปไหม
พันสีนี่แหละเขาว่าสมลง
เริ่มจะไม่
13ของน้องปาย เย้ อยู่นู่น
ที่จริงถ้าสูว่าเอาเขาไม่คนส่งก็ได้นะ
บ่ได้ละ มองให้เอ้ย
ให้น้องไปยิ้มเลยสิคะ
ขอยิ้มหน่อยค่ะ
หน่อย
ขอบคุณค่ะ เลขที่ออกแม่ทอง22มาแล้วออกมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวนี่เจ๊ขอมาเดี๋ยวได้มาจากเบอร์ไหน
แม่นิ่มคุณอยู่ไหน คนละครึ่งนะคะ
รางวัลนะ
รางวัลน่ะคนละครึ่งนะคะ
ยังติดใจอยู่
ติดใจอ่ะ เมียบ่ได้
แม่ทองจับค่ะแม่ทองจับต่อ ไม่เอาของครอบครัวนะคะ
มีเซอร์ไพรส์นะนะลูกสองนะ
เลขที่ออก14ของมังกรค่ะ ไม่ไกลไม่ไกล14นู่นนู่น14ข้างหลัง มังกรลาค่ะมังกรลา
มังกรลาคุณครูนะคะวันนี้
เขียนเวลาแล้วนะคะ จับให้มังกรเลยค่ะจับให้มังกร
ไม่เอาหัวนะ
ไม่เอาของพ่อนะ เอา คนไม่ได้ไหม
23
ก็รอเอฟเฟกต์หน่อยสิพ่อกุ้ง แม่ทองมาแทนนะคะแม่ทองมาแทน
กุ้ง
ไม่เป็นไร
มาสิ
ไม่ได้
โอ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึง อันนวดไหม ขออนุญาต 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12รางวัลใหญ่เรายังอยู่นะคะรางวัลใหญ่เรายังอยู่ เลขที่ออก33เม
โอเคค่ะ